สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับออันนี้แล้วครับ นี่นะฮะด้านหน้าทุกท่านรายการแบ่งปันนะครับ มาอีกแล้วเหรียญนี้ครับนี่ฮะ หาได้ทีละเหรียญนะครับ หายากครับผมคนเก็บหมดครับรุ่นนี้ฮะ ได้มาทีละเหรียญนะครับ ก็ รวย88ครับปี52ทองแดงครับผมนี่ฮะทองแดงปี52เหรียญประสบการณ์นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ รวย88ปี52ครับทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ จะเป็นเนื้อทองแดงเหรียญประสบการณ์นะครับ หายากครับผมได้มาทีละเหรียญนะครับถือว่าโชคดีครับได้มาทีละเหรียญฮะเพราะว่าเหรียญก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยคนเก็บได้นะครับดังนั้นคนเลยไม่ปล่อยนะฮะ เขาเก็บครับผมเพราะว่าหลักร้อยเองนะครับ นี่นะฮะเหรียญประสบการณ์นะครับ เล่าไปหลายคลิปแล้วนะครับนี่ เหรียญประสบการณ์นะครับโอเคครับหลักร้อยเองฮะ ประมาณ600 700นะครับ นี่ฮะอยากได้ก็แคปเลยครับนี่ เนื้อทองแดงสวยๆครับผม รวย88ปี52แท้ทันแน่นอนครับประสบการณ์มีให้เห็นแล้วฮะนี่ครับผม นี่สองเหรียญนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับยังไม่ออกจากกล่องครับพอจะรู้นะฮะ รุ่นไตรมาส93ครับดูจากหน้ากล่องครับไตรมาส93ปี57นะครับแท้ทันนิยมแน่นอน นะครับนี่มีมาให้2เหรียญเรามาชมกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาน้ำเงินนะฮะนี่ฮะ เนื้อทองโอ้โหสวยมาก ดูชัดๆนี่นะครับ นี่ลงยาน้ำเงินนะครับเป็นเนื้อทองแดง เลขอะไรเนี่ย เฮ้ย660ใช่ไหมเนี่ย นี่660ครับ ชัดๆเลย660ครับนี่โอ้เลขสวยเลขสวย ดูครับเนื้อทองแดงครับผมลงยาน้ำเงินดูฮะยาสวยๆนะครับ นี่ดูฮะดูใกล้ๆครับเป็นยังไงฮะหน้าตาของท่านโอ้ยสวยเลยเห็นไหม นี่ยาครับไม่มีร่อนไม่มีล้านนะครับไม่มีแตกฮะ นี่นะครับนี่ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินครับสร้าง 1,500 เหรียญครับเดี๋ยวเรามาชมครับในหนังสือนะฮะ สร้าง 1,500 เหรียญจริงไหม นี่เรามีหนังสืออ้างอิงนะครับลงยาน้ำเงินนะครับ 1,500 เหรียญนะครับเขียว 1,500 นะครับ แดงครับ 1,500 เหรียญครับนี่ก็อย่างละ 1,500 เหรียญครับนะฮะลงยาแดงเขียวน้ำเงินนะครับ เรามาชมแดงนะครับ แดงแดงแดง ชึบ เป็นยังไงแดง นี่หน้าตาของท่านนะครับ โอ้โหสวยครับดูครับจมูกสวยยาสวยครับนี่ ดูฮะนี่ไตรมาส93ครับ ดูชัดๆไปเลยครับนี่นะฮะเนื้อทองแดง ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเลขอะไร 1,500 เหรียญนะครับห้ามเกินเฮ้ย1 2 3ไม่ใช่1263ครับนี่ ครับโอ้โหเลขก็สวยด้วย เกือบเรียงนะฮะ ทองแดงทองแดงลงยาแดงนะครับนี่ครับผม สวยดูหลังก็สวยเนี่ย ดูครับนี่ฮะ หน้าก็สวยยาไม่มีร่อนไม่มีลอกครับนี่ นะครับ ท่านใดอยากได้ก็แคปไปเลยลงยาแดงครับนี่ สร้าง 1,500 เหรียญเท่ากันครับ นี่ฮะโอ้โหดูฮะมาแบบซีลเดิมๆเลย ดูครับ ซีลเนี่ยจากวัดเลยนะเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ลงยาแดงกับน้ำเงินนะครับยกคู่ไปเลยครับท่านใดอยากได้ก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับถ้ายกคู่ครับ นี่ราคาแยกก็มีนะครับ แท้ท่านนิยมแน่นอนครับถ้าเป็นทองนะครับเนื้อทองคำก็โอ้โหหลักแสนแน่นอนครับ เนื้อเงินก็เป็นหมื่นครับผม นี่ครับผม หลังสวยๆทั้งสองเหรียญนะครับ นะฮะ ผมว่ายกคู่ไปเลยครับราคาคุ้มเดี๋ยวผมลดให้ครับ นี่ฮะ แคปไว้ครับ แล้วก็นี่อันนี้หลักร้อยประสบการณ์นะครับปี52ปีลึกครับออกก่อน2เหรียญนี้แน่นอนครับเพราะว่าปี52 2เหรียญนี้ก็ปี57ครับผม นี่ไตรมาส9357นะครับรวยเป็น852นะครับเหรียญประสบการณ์โอเคครับ นี่ฮะก็จะขึ้นเบอร์นะครับ แล้วก็เพจไว้ให้ครับ ไลน์ก็มีครับแอดไลน์มาครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ